หมอคะวันนี้เคสนี้เป็นอะไรคะเราจะใช้ฮิจามะรักษาเรื่องอะไรคะสำหรับในเคสนี้
ว่าตอนที่พี่สุพจน์มานี่ก็คือปวดเข่าแต่ทีนี้พอตรวจดูแล้วมันไม่ใช่จากเข่าก็เลยบอกพี่เขาว่า สงสัยจะต้องปั้นเท้าใหม่ ส้นเท้าของ ทั้งสองข้างเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็คือจะแบนราบเท่ากันเลยฮะจะไม่มีอุ้งเท้าอย่างนี้ ความผิดปกติเกิดจากอะไรก็เกิดจากการที่ว่า วิถีชีวิตและก็การทำงานที่ผ่านมาที่จะต้องใส่รองเท้าเมื่ออยู่ในรองเท้าที่ safety ตลอดในการทำงานเนี่ยระบบของร่างกายมันก็ปรับตัวเอง ร่างกายก็เลยค่อยๆปรับทีละนิดปรับทีละนิดโดยพื้นที่ส่วนไหนที่มันมีช่องว่างอยู่ในรองเท้าเนี่ยร่างกายก็ค่อยๆปรับโดยการดันอุ้งเท้าเนี่ยให้มันราบเท่ากันเท่ากันจนแบนราบเท่ากันหมดเลย แต่ทีนี้เรามาลองนึกถึงภาพดูว่าเมื่อเกิดการไหลลงของเนื้อจากอุ้งเท้าอย่างนี้แล้วก็แบนราบแน่นอนส่วนบนมันจะมีช่องว่างเกิดขึ้นอยู่ แล้วช่องว่างเหล่านี้มันก็ไปเกิดอาการที่เข่าทำให้ปวดเข่า
แสดงว่ามาครั้งแรกเนี่ยมาเริ่มด้วยอาการเหมือนว่าปวดเข่าเท้าแบนใช่ไหมคะแล้วยังไงถึงมาบอกคุณหมอว่าเป็นความดันสูงด้วยอะคะ
พอไปตรวจโรงพยาบาลนี่ก็จะมี refer กลับมาทุกทีว่าอ้าว150นะ
คนไข้รู้สึกยังไงคะพอทำฮิจามะไปอาทิตย์ที่แล้ว
ความรู้สึกว่ามันจะเบาฮะการ relax เนี่ยรู้สึกมันจะสะดวกขึ้น
ตอนที่หมอกรอกเลือดนี่เจ็บไหมคะ
ตอนแรกก็กลัวนะฮะแต่เวลาพอเราทำแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากนะ
ส่วนใหญ่คนที่ไม่เคยทำแล้วพอมาดูคลิปจะรู้สึกว่าอุ๊ยน่ากลัวเอาเลือดอ่อกอุ๊ยเจ็บแน่ๆเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราถามคนไข้ทุกเคสจะตอบเหมือนกันหมดเลยว่าไม่เจ็บของคลินิกในการทำฮิจามะแต่ละครั้งหมอจะให้เตรียมตัวก่อนล่วงหน้าใช่ไหมคะ
น่ากลัวใช ใช่ครับอย่างน้อยหนึ่งต้อง set up ร่างกายก่อนครับอย่างแรก ให้ร่างกายมีความพร้อมอีกอย่างหนึ่งต้องนอนให้เพียงพอนะครับ
หมอคะแล้วอย่างวันนี้หมอจะทำฮิจามะเพื่อช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ
คือหลายๆเคสอย่างทำฮิจามะมาปุ๊บเนี่ยคนไหนที่ว่ามีระบบเรื่องปัญหาของการไหลเวียนมีปัญหาเรื่องของตับมีปัญหาของไต พวกนี้โดยส่วนมากแล้วก็คือจะทำให้ทีเดียวเลย ในการรักษาก็คือจะทำยังไงให้สภาพของร่างกายกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลเราต้องเข้าใจว่าร่างกายของเราถ้าเกิดว่า มันอยู่ในภาวะสมดุลร่างกายมันเยียวยาตัวเองได้
หมอคะขออนุญาตสอบถามได้ไหมคะหมอจบอะไรมาคะ
จบ การแพทย์แผนไทยประยุกต์หรือว่าแพทย์อายุรเวช
อย่างนี้ก็หมายความว่าการรักษาในแนวทางสา ค่ะที่หมอเรียนมาคือว่าเป็นการรักษาองค์รวมของร่างกายทั้งหมดใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อเท่ากับว่าการที่มารักษาที่ Far East Clinic เราเนี่ยไม่ใช่เป็นการรักษาเฉพาะใดเฉพาะด้านหนึ่ง
คือเริ่มต้นเลยเราต้องสืบหาต้นเหตุจริงๆของการเป็นโรคเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่อย่างของพี่สุพจน์มาปวดเข่าซึ่งเราดูแล้ว พอตรวจไม่ใช่ที่เข่า ซึ่งจะต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
เดี๋ยววันนี้หมอจะเริ่มเอา เลือดออกแล้วเป็นการเริ่มกรอกเลือดแล้วเดี๋ยวเราจะขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ